ช็อตนี้ต้องเอาจริงช็อตนี้ต้องเอา
อุ้ยเอาเอาโอ้ยสะบันแขนสะบันแขนสะบันแขนโอ้ยไอเอาไอเกีย
ช็อตนี้ต้องเอาจริงช็อตนี้ต้อง
คนคอมโบกูเลยมึงอะชิบหาย
สวยด่วนเลยด่วนเลย
โอ้ปั๊มอย่าดูอย่าดูสะบันแขนสะบันแขนสะ
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ ไปไหนเจอซอมบี้แมนก่อนเจอซอมบี้แมนก่อนอ่าแพ้
บัน สะบันแขนสะบันแขนกูเองกูเอง สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมโอโมนาลิซ่าอีกแล้วนะครับก็ล่าสุดนี้เลยนะครับเห็นอีกแล้วซอมบี้แมนกายหงิดล่ะ จัดมาใหม่ละอัพใหม่ละจ้ากายหงิดผมเห็นแล้วแบบผมยอมไม่ได้ แบบไม่ไหวอะต้องต้องสู้อะเข้าใจป่ะผมไม่ยอมอะเมื่อกายหงิดออกมาอย่างนี้เมื่อผมก็ต้องมีของผมบ้างแล้วกันนะครับก็เป็นซอมบี้แมนเวอร์ชั่นโมนาแล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าจะเป็นยังไงจะโหดขนาดไหนนะครับก็มารับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับขอบอกก่อนเลยนะครับว่าซอมบี้แมนกรอบแดงห้าดาวเยดอ เป็นไงผวาขนลุกเลย เจอกันในเกมดีกว่าเนาะ bye bye ไม่ bye เจอกันในเกม กูไม่ขึ้นระดับกรุงเทพสักทีอีกแค่สามร้อยแต้มไปให้ตลอดไอ้สุดขอระบายหน่อยเถอะ <laughs> เราต้องปลอบใจเขาป่ะสู้สู้เพื่อนวันนี้เหนื่อยไหมพรุ่งนี้ก็เหนื่อยเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> ซอมบี้แมนป่านะครับ
เจอเห็นซอม ซอมบี้แมนป่าปุ๊บกูบอกเลยร้อง <laughs> ร้องแน่
ซอมบี้แมนป่านะครับถ้าตานี้กูแพ้กูจะลบเกมแน่ไอสดโอเค รอเลยรอเลย รอลบเกมเลย นี่ก็คือซอมบี้แมนเวอร์ชั่นโมนาลิซานะครับผมกายหงิดก็กายหงิดเถอะมาดูคลิปนี้นะรู้จักกายหงิดบอกก่อนนะกายหงิดดูทุกคลิปนะครับที่ผมลงอ่ะอย่างไม่ว่าด้วงกายหงิดอย่างเงี้ยอ่ะโกเคสึโมนาอย่างเงี้ยโอ้โหกายหงิดดูนะครับบอกก่อนนะครับเป็นไงผมทำให้กายหงิดมาดูได้นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะเนี่ย <laughs> ตานี้วันนี้แหละวันนี้ซอมบี้แมนวันนี้ เจอกันมาลุยนี่นี่ดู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 สะบั้นแขน
กูได้หลบ
ปั๊มปั๊มปั๊ม สนุกจังเลยตอนนี้กูได้ลบเกมแล้วสมใจอยากเพื่อน มาเด้เด้เด้มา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 โจมาดิโจมาดิโจมาดิถ่ายมาดิถ่ายมาดิ
มีเลสป่ะมีเลสป่ะโอเค โอเคมูลาด
เอ้ามูลาดมูลาดมูลาดตุ้มตามเหรอ
มา มา มามา
เอ้ยเอาดิเอาดิได้อยู่กันต่อดิไปไหนอะไปไหนกันนะเฮ้ย
สวย สวย สวยสวยมูลาดทีเดียวมูลาดทีเดียวโอ้โห
โอ้ไม่ได้
โอ้โหหมด
เทลไม่ยิงอะ
เฮ้ย สวย
ถ้าเทลมันเล่นนะเมื่อกี้กูบอกเลยกูเกิดเลย
หมดจริงจริงหมดจริงเมื่อกี้
ไปอย่าเพิ่งฉากกันนะเว้ยอย่าเพิ่งฉากกันนะเว้ยเฮ้ยซอมบี้แมนไม่อยู่นะเว้ย
ลากหนีละลากหนีละ มันจะเอาดูดูมันสปินมาเอาคีบดิ มันจะไม่แพ้ได้ไงอ่ะ
ใช่มึงจะไม่แพ้ได้ไงวะมึงเล่นอย่างเงี้ย
มึงสปินมาเอาคีบไป ทุเรศเกินเพื่อน
ถ่ายมาได้ป่ะเจียรอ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 ดิ
ด้วย เอาเอาลิตรก็ได้อะ
ยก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 
โอ้พี่ไม่ดีไม่ดีไม่ดีท่าไม่ดีดูท่าไม่ดี
อืม อือหือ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 
ดูท่าไม่ดี เกิดละเกิดละเกิดละ
มันยังจะเข้าคลิปอีกนะมึงดูนะมันจะเข้าคลิปอีกนะ
เกิดละเกิดละ
มันจะเข้าคลิปอีกนะไอ้ปลาไหลมันจะเข้าคลิปอีกนะมึงดูมันนะมึงดูมันนะ
ของจริงจริงว่ะ
กูเข้าใจแล้วน้องๆดูไว้นะครับเนี่ยวิธีการเล่นของมันเนี่ยมันมันแต่มันยังมาบ่นนะพรุ่งนี้มันก็เหนื่อยเหมือนเดิมมึงเชื่อกูดิ วันนี้มันเหนื่อยพรุ่งนี้มันก็เหนื่อย
มา
มามามา
วนหนึ่งวนเหมือนเดิม
รอรอก่อนรอก่อนรอก่อนรอแป๊บนึงเดี๋ยวกูอัพซอมบี้แมนกรอบแดงห้าดาวก่อนเดี๋ยวเจอกันแป๊บแป๊บแป๊บรอก่อนขอฟาร์มแป๊บน้องขอฟาร์มแป๊บ
กับฟาร์ม ได้ได้ ได้เดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอนี่ไงมาแล้ว
ดูดิดูดิดูดิ
นี่รอดูดด้วยรอดูดด้วย
มันไม่ควรทำอ่ะอันนี้แบบถ้าพูดแบบในบ่นขอบ่นนิดนึงนะครับมันวิ่งมาแท็กแค่นี้แล้วมันก็ไปแจมันต้องขึ้นบนแจมันเลนฟรีว่ะ
ไม่ทันละ ไม่ทันละ
ล่างจะโดนไงอย่างเงี้ย เอาเอาเหรอตะบันแขนนะเจ็บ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 นะ
แม่งตีคีแม่งไม่ตีคนไอ้เหี้ย
เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้มันโดนกูแบบบ้อมเดียวอะเป็นไงอะ
พี่โยพี่โยกลาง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 
เออเออถ่ายมาถ่ายมาเฮ้ยไปปิดล่างนี้
ไม่มีว่ะพี่ไม่ดีว่ะไม่ดีมากๆเลยอ่ะ
ดีดีดีมันตายมันตายดูดิมันตาย
ผมผมไม่มีอันติผมไม่มีอันติผมไม่มีอันติไม่มีอะไรเลย
เอาก่อนเลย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 
เราเหยียบให้เราเหยียบเราเหยียบอยู่เราเหยียบอยู่รัวๆ
เอาก่อนเลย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 เออ
สวย
ใจเย็นใจเย็นกับปั๊มกล่องกับปั๊มกล่อง มันมาไกลแล้วมึงดูมันเล่นดี มันแท็กแบบนี้มันน่าเกลียดเกิน offlane อะ <laughs> กูกูตอนนี้กูกรอบแดงสองดาวละกรอบแดงสองดาวละ กูจะไปเล่นละ
โอเค
กูมาละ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 
โอเค มามา นี่ไงโดนด่าไปทีนึงเล่นเป็นเลย
เออ เล่นเป็นเลยโดนด่าทีเดียวมาดิมาดิเฮ้ยขวา
ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้
ย่องการมาต้องการนะนินารินศพฉีดแล้วตอนนี้ไถดิไถดิ
มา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 ขอแค่มา
ไถไหมกูจะ มา อย่ามาทำมา
ไม่ทันละเอ้ยไอ้เฉายาเฉายา โอเค
ปับ
โอเค
ปับ
โอเคสวย
อุ้ยแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ยเอ้ยมูลามูลามูลาบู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 เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยจ้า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  เทพมูเทพมูเทพมูอ้า
เอาเอาเอาไล่มาดิไล่มาดิไล่มาดิ
ผมโดนสมัยวันอะไรไม่ทัน
เฮ้ย ทำไมมันไม่กลับเงาวะ
โดนสมัยโดนสมัย
เฮ้ยอดิจ้า
เฮ้ย ไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเราดูอยู่ดูอยู่
มาดิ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  มาดิมาดิ
เราเหยียบอยู่
บัมไหม
อยู่
บัมไหม
อยู่
บัมไหม
โอ้โห ท่าหนึ่งอะ ได้ล่างเหรอได้ล่างเหรอ
เออนี่ไงทำบ้านแค้นไปดิเฮ้ยเฮ้ยไอโป้ไอโป้มันจะเอาอะโป้มันจะเอาเหรอมาแล้วจ้าพี่มาแล้วจ้าซอมบี้แมนสามดาวตีคลิปก่อนเนี่ยตีคลิปก่อนกูเล่นแบบมันเนี่ยตีคลิปก่อน
สองสองวิ่งก่อน
เอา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 เหรอเอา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 เหรอสะบั้นแขนเข้าหน้าลูกตาหลุดมาเลยเมื่อกี้
สวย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  มาแล้วเหรอ
ลูกตาหลุดเลยกูตอนนี้กูสามดาวแล้วกูสามดาวกรอบแดงสามดาว
มาแล้วเหรอ โอเคโอเคถือว่าเริ่มไหวแล้วเริ่มไหวแล้วอย่างนี้
กรอบแดงสามดาวแล้วครับผมน้องๆครับไม่ผิดหวังครับมาแล้วครับดูครับหมดดงครับปากกูหมดดงเลยครับ
ที่หมดจริง
หมดดงเลยหมดดงเลยดู
ไม่ถ้าถ้ามันมีสมัยมันกดด้วยเอามา
มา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 แจมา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 สี่ดาวแล้ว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 
มาครับมาครับ โอเค โอเค
สี่ดาวแล้วขอเน้นๆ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 อย่าให้ผิดหวังขอเน้นๆขอเน้นๆขอเน้นๆ
เน้นขอนได้ได้
ขอเน้นๆขอเน้นๆสะบั้นแขนสะบั้นแขนเข้าป้อมไปดิสะบั้นแขนเข้าป้อมไปดิอ้าวอ้าวสะ
โอเค อ้าวจะไปไหนอ่ะ
บั้น เอาเอาโอ้ยจ๋า
อ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสะบั้นแขนสะบั้นสะบั้นแขนสะบั้นแขนเป็นไงล่ะมาดิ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  มาดิมาดิมาดิเอ้ากระสุนปืนใหญ่นะสด โหดนะกระสุนปืนใหญ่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 ครับหมดดงหมดดงหมดดงบอกแล้วนี่สี่ดาวแล้วสี่ดาวแล้วสี่ดาวแล้วจ้าสี่ดาวแล้วกรอบแดงเลยนะกรอบแดงเลยนะการหยิบเจียได้นะบั้นแขนเอ้ยมันทำอะไรกันวะ
เอ้ยพี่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 
เอ้ยไปไปไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่มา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 ต้องเอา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 ช็อตนี้ต้องเอาจ้าเอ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 า
จะบาจะบาสวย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  สวยสวยจริงจริงจริงช็อตนี้ต้องเอาจริงช็อตนี้ต้องเอาจริงช็อตนี้ต้องเอา
อุ้ยเอาเอาโอ้ยสะบั้นแขนสะบั้นแขนสะบั้นแขนโอ้ยไอเอาไอ้จ๋าเชี่ยวคนคอมโบกูเลยมึงอะชิบหาย
ช็อตนี้ต้องเอาจริง สวยสวย
มึงข่อยอะไรของมึงวะเนี่ยโอ้โหกูสะบั้นแขนเมื่อกี้เมื่อกี้มัน
สะบัดเต็มเต็มเลย
มึงต้องเห็นกูสะบั้นแขนเข้าไปแล้วมึงไถออกมาโอ้โหเต็มเต็มเลยเมื่อกี้บั้นแขนสะบั้นแขนสะบั้นแขนโอ้ยโอ้ยโอ้ยคือถ้ามึงปล่อยให้กูนะสะบั้นหน้าหลุดหมดแล้วลูกตาหลุดหมดอะเมื่อกี้ขนตาขี้ตรงขี้ตาหลุดหมดอะเล่นตัวดีๆไม่เคยชนะ
สะบัดเต็มเต็ม ใช่หรอ แม่งไม่ได้เกี่ยวกับมึงเลยกูกูจะบอกมึงไว้นะคือแม่งไม่ได้เกี่ยวกับมึงเลยมึงตายคนแรกเลย
มัน <laughs> ที่เกี่ยวกับมึงเลยเฮ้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 ยบัฟกูเฮ้ย
เฮ้ยทำไมมึงทำอย่างเงี้ยเฮ้ยมึงเกินไปปะไหล
มันยังให้กูอยู่มันยังให้กูอยู่มันถึงใจดีมาครับตอนนี้ตอนนี้สบันแคนเอ้ยซอมบี้แมนผมก็ห้าดาวแล้วนะครับไอ้เจียรอกูด้วยเจียอย่าเพิ่งเล่นเจียรอกูด้วย
โอ้พี่คนเล่น มาผมผมบอกให้มันเข้าผมบอก
<laughs>
มามาปะไหลเข้า เอาเอาปะไหลเอา
มาครับผมซอมบี้แมนผมก็ห้าดาวไปที่เรียบร้อยแล้วครับกรอบแดงนะครับตอนนี้ก็ตีคู่กับกายหงิดได้เลยนะครับถ้าพูดถึงแล้วจริงๆนะครับแบบไม่โม้นะครับตอนนี้
มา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 
ดูนะดูนะสะบั้นบั้นแขน ดูอีกทีสะ บั้นแขนเอาแล้วทำไมวันเนี้ยดูดูดูสะบั้นแขน สะบั้นแขนมึงดูดิโอ้โหท่ามันแบบมาเพื่อวีโร่ผมเอ้ยมาเพื่อตัวนี้ผมบอกเลยเออวีโร่แหละมามาจ้าเอ้ยจ้าจ้าจ้าตรงนั้นอะตรงนั้นมีประเด็นจ้ามาดิจ้ามาดิ
อันนี้มีมีมีพี่พี่มาเล่นเลย
มาดิมาดิมาดิมีตรงนั้นมีดิกูมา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 มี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 
ดวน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  ดวนเลยดวน้เลย
โอ บัมจ้าดูจ้าดูสะบั้นแขนสะบั้นแขนสะ
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ จะไปไหนจะไปไหนเจอซอมบี้แมนก่อนเจอซอมบี้แมนก่อนอ่าแขนโอ
สะ บั้น สะบั้นแขนสะบั้นแขนกูเอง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 
มีจอมโจรมีจอมโจรจอมโจรจอมโจรมูมูจอมโจรมูมูอ่าเงาทิ้งเงาอย่างนี้ทิ้งเงาอย่างนี้กลับดิกลับดิอ่า
เฮ้ยกูติดป้อมมาจ้า
อ่าติด
เอา
คลิปติดคลิปเลยไม่เป็นไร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 
ในป้อมในป้อมไฟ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 มามาแล้วมาแล้วชาร์จแล้วชาร์จแล้วชาร์จแล้วน่าจะวืดนะดูท่าน่าจะวืดนะน่าจะวืดจริงๆด้วย
อยากอยากเห็นท่าไม้ตายพี่อะอยากเห็นท่าไม้ตายพี่อะ โอเค สวยสวยซอมบี้แมนควอดคิวเจริญพรฮีโร่หาย
เป็นไง ก็โมนาครับทำทุกอย่างได้อะครับ <laughs> กายหงิดก็กายหงิดเถอะอยากเจอเหมือนกันว่าซอมบี้แมนกายหงิดกับซอมบี้แมนโมนาอันไหนมันจะของจริงกว่ากันวะยามึงคอมเมนต์ไปดิยามึงคอมเมนต์ให้เขาฟังนี่
ก็ควอดคิวอ่ะ
อืมก็แค่นั้นนะ
แค่นั้น อืมมีควอดคิวขึ้นกลางจอมาก็แค่นั้นแหละ
ก็กรอบกรอบแดงห้าดาวดูดิครับดูดิครับกรอบแดงห้าดาวอะครับพอกรอบแดงห้าดาวเป็นไง
โอเค ก็ตามนั้นใช่ก็อวยกันไป
อ๋อนะอ๋อท่ออ๋อท่อ
โอเค
อ๋อนะมีท่าด้วยอ๋อท่า
ก็อวยกันไปนั่น เอ็ม วี พี
โหดจริงนี่นะครับผมซอมบี้แมนเวอร์ชั่นโมนานะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปประมาณนี้ผมก็จะทำออกมาบ่อยๆนะครับผมก็สนุกสนุกนะครับบันเทิงนะครับดูเพื่อความสนุกนะครับผมเจอกันคลิปหน้าน้องๆบ๊ายบายยาฮูบ๊ายบาย